สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ แต่เช้าพามาหาอยู่หากินครับ ที่นี่สถานีบ้านตาหยวกครับ พามายามแงบคือเก่าครับ ยังไงก็ฝากติดตามครับทางช่องยูทูบครับ วิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ คือเก่าคือหลัง พามาเลาะบรรยากาศบ้านๆครับ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ พามาชมบรรยากาศครับ คลองครับ ไปไว้น้ำคลอง หลังแรก หลังแรก หลังแรกแหกหมาน หมานบ่ครับ โอ้ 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 สองแต้มพี่น้อง นี่ งามงามงาม สองแต้ม กบ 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 ครับ นี่ หมาน หลังแรกสองแต้มครับ มาชมบรรยากาศ หลังแรกผ่านไป หลังที่สองครับ คือ โอ้ คืออยู่ครับ คืออยู่ พี่น้อง อีกสองแต้ม คือแล้วครับ คือแล้ว อีกสองแต้ม นี่ แต้ม หลังที่สองครับ เดี๋ยวมาชมหลังที่สามต่อเลย ว่าสิหมานหรือบ่ ถือว่าบ่ทันพลาดครับ บ่ทันพลาด สองหลัง นี่หลังที่สามครับ คือบ่ คือบ่ หลังที่สามก็มีแต้มครับ แสดงว่าบ่มีพลาดครับ นี่ โอ้โห อีกสองแต้ม งามงาม งาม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 ครับ งามงาม ครับ มันมาครับ มันมา กบ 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 เอ้ย ครับนี่ กบใหญ่ กบใหญ่ สามโตครับหลังนี้ มันๆครับ มันๆ กบกำลังงามครับ ใส่แงบ ใส่แงบ วิถีบ้านเฮาครับ